ยังมีใครรอดูหนังจาก DC เรื่องนี้กันอยู่หรือเปล่าครับ เรียกได้ว่าโดนผลกระทบของโควิดแบบเต็มๆสำหรับ Wonder Woman 1984 ครับ คอหนังหลายๆท่านก็น่าจะทราบข่าวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครับ นักรบสาวชาวอเมซอนคนนี้ก็ฝ่าชะตากรรมเข้าฉายทั้ง 2 ระบบ ทั้งในโรงภาพยนตร์แล้วก็สตรีมมิ่งจนได้นั่นแหละ ซึ่งในส่วนของ Warner Brothers เนี่ยก็มีกระแสอื่นๆเพิ่มเติมด้วยสำหรับหนังเรื่องถัดๆไปที่จะทำแบบเดียวกัน แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ดูอยู่ดีครับ แต่ว่าผมเนี่ยขอสารภาพก่อนเลยนะครับ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะเข้าโรงเนี่ย ถ้าถามความอยากดูของผมเนี่ย ผมขอบอกเลยว่า มันเป็นศูนย์ครับสำหรับ Wonder Woman 1984 ด้วยหลายๆสาเหตุอย่างแรกเลยก็คือ ตัวอย่างหนังเนี่ยมันไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่ ดูแล้วค่อนข้างจะเฉยๆครับ ตัวร้ายก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจ อย่างที่2ก็คือความรู้สึกของผมที่มีต่อหนัง DC เนี่ยมันตายด้านไปแล้วแหละครับ เคยหวังเอาไว้มากเลยแหละครับ ตั้งแต่หนังรวมฮีโร่อย่าง Bat vs Superman Suicide Squad Justice League ซึ่งมันก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มันเหมือนกับแฟนเก่าที่เราไม่ได้หวังไปแล้วทว่าในบรรดาความผิดเหล่านั้น Wonder Woman ก็เป็นตัวละครที่ทั้งมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดสายตาทุกครั้งที่ปรากฏขึ้นบนจอครับ แน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ gal gadot หรือว่าเธอคนนี้เช่นเดียวกัน แถมยังชอบหนังเดี่ยวของเธอมากๆด้วยครับ Wonder Woman ในปี 2017 นั้นสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหนังรักดีๆนี่เองครับ ฉากแอคชั่นต่างๆอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ชอบความสัมพันธ์ระหว่างไดอาน่าแล้วก็สตีฟที่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกชอบมากที่สุดในบรรดาหนังของ DC แล้ว ที่เกริ่นมาซะยืดยาวแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ถึงความคิดก่อนที่ผมจะได้ดูเรื่องนี้ ว่าผมเนี่ยรู้สึกยังไงคิดยังไงกับเรื่องนี้ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะได้ฟังรีวิวของภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นแหละครับ ต้องบอกเลยว่า Wonder Woman 1984 ภาคนี้ เป็นภาพยนตร์ฮีโร่ที่ค่อนข้างจะแปลกและก็แตกต่างไปจากหนังแนวเดียวกันกับเรื่องอื่นๆมากเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูในส่วนของเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ยไดอาน่ากลับมาหลังจากผ่านเหตุการณ์ในภาคที่แล้วหลายสิบปี โลกและยุคสมัยเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่นักรบอเมซอนคนนี้ก็ดูราวกับไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่ยังคงเหมือนเดิม รวมไปถึงจิตใจของเธอด้วย หญิงสาวยังรักษาระยะห่างจากผู้คน และยังยึดมั่นกับสตีฟชายผู้เป็นดั่งรักเดียวที่จากไปนานมาแล้ว ไดอาน่าใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอด แต่เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อสตีฟที่ตายไปแล้วนั้นกลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวต่างๆมันดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างมีความสุข แต่ทว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้น ไม่มีสิ่งใดในโลกได้มาฟรีๆ ไดอาน่ากำลังเผชิญกับภัยครั้งใหม่ที่ตัวเธอนั้นไม่คาดคิด แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามต่อได้ใน Wonder Woman 1984 ครับ ความรู้สึกหลังจากออกจากโรงภาพยนตร์เนี่ยบอกได้เลยครับว่าชอบครับ สำหรับ Wonder Woman ภาคนี้แต่ว่ามันก็เป็นความชอบที่ผสมกับความรู้สึกหลายๆอย่าง ตัวหนังเนี่ยมีจุดที่ผมรู้สึกรักมากๆและก็มีจุดที่ค่อนข้างจะเป็นกังวลเลยแหละครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เริ่มจากที่ผมชอบก่อนแล้วกันครับตัวหนังเนี่ยมีความยาวถึง2ชั่วโมง35นาทีดังนั้นจึงมีเวลาในการเล่าเรื่องค่อนข้างมากเลยแหละครับ หนังเรื่องนี้จะค่อยๆเล่าเรื่องแบบช้าๆเริ่มต้นด้วยการเสิร์ฟส่วนที่ผมนั้นรู้สึกชอบได้อย่างจุใจครับนั่นก็คือ part ของตัวละครและก็ความรัก อย่าลืมนะครับว่า Wonder Woman เนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีอายุยืนยาวผ่านกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย เราจะได้เห็นตัวตนและชีวิตประจำวันจริงๆของเธอมากขึ้นในฐานะของคนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่ฮีโร่ ตัวหนังเนี่ยจะยิ่งน่าสนใจไปอีกเมื่อตัวละครสำคัญอย่างสตีฟนั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนั่นแหละครับ และเมื่อหนังเดินทางมาถึงจุดนั้น Wonder Woman ก็จะมีการดำเนินเรื่องแบบหนังรักที่เข้ามาผสมในอัตราส่วนที่เยอะพอสมควร ถ้าใครที่ชอบแล้วก็อินในความสัมพันธ์ของคู่นี้ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอินแล้วก็ชอบในส่วนนี้มากๆมันจะเป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งโหยหาทั้งหวานซึ้งมันจะเกิดขึ้นตลอดการผจญภัยครับของไดอาน่าแล้วก็สตีฟ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะเกี่ยวโยงและก็วนอยู่รอบๆ2คนนี้ ตัวแกนหลักของเรื่องจริงๆแล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับหนังเนี่ยเล่นประเด็นด้านจิตใจของมนุษย์ตอนนั่งดูผมก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าถ้าตัวเราต้องตัดสินใจแบบนั้นเราจะตัดสินใจยังไง ศัตรูตัวร้ายในภาคนี้อาจจะไม่ได้เก่งต่อสู้นะครับแต่มาในรูปแบบของสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า ยั่วใจและยากที่จะต้านทานความแข็งแกร่งด้านร่างกายนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่ช่วยให้ตัวเอกของเราชนะไปได้3ใน4ของเรื่องบอกได้เลยครับว่ามันจะเป็น part ของด้านการสืบสวนและก็ความสัมพันธ์ของตัวละครล้วนๆทำให้ฉากบู๊เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยครับ มีน้อยไม่พอยังทำออกมาได้อย่างธรรมดามากกว่าที่คิดเอาไว้ครับมันไม่ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ความคาดหวังของแต่ละคนเลยแหละครับยิ่งเทียบกับหนังในยุคสมัยนี้แล้วต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะจืดๆเลยก็ว่าได้การ slow motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของค่าย DC นี่ก็ไม่ได้ช่วยให้ซีนบู๊มันสนุกมากขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ การปะทะต่างๆเนี่ยมันดูลอยๆไม่ถึงเนื้อถึงตัวมันไม่ได้ปะทะกันแบบจริงๆนะครับ ประกอบกับ CG ที่มันดูลอยเป็นอย่างมากครับทำให้เวลาดูเนี่ยรู้สึกหลุดๆยังไงชอบกลเหมือนกันยังดีครับที่ตัว Wonder Woman ยังดูสวยแล้วก็บู๊ระห่ำเช่นเคยเราจะได้เห็นการใช้ความสามารถของเธอที่มันหลากหลายขึ้นด้วยครับแต่ยังไงก็ตามมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความมันเลยนะครับตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเฉยๆครับสำหรับฉากแอคชั่นอันนี้เนี่ยส่วนตัวไม่ได้คาดหวังมากด้วยแล้วนะครับและมันก็เทียบกับซีรักที่เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับ สรุปแล้ว Wonder Woman เป็นภาพยนตร์ที่คุณจะแฮปปี้กับมันไหมเนี่ยอยู่ที่ความคาดหวังของคุณครับ ถ้ามองมันเป็นหนังโรแมนติกผสมแอคชั่นเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรักของยอดมนุษย์กับคนธรรมดา ก็จะพอใจกับหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ฉากบู๊แบบฮีโร่ความรู้สึกฮึกเหิมภายในใจ พร้อมจะซัดกันแบบเวอร์วังอลังการ ก็อาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กๆ ได้เลยแหละครับ และด้วยจำนวนนาทีที่มันยาวมากเนี่ยก็อาจจะพานเบื่อได้ง่าย ๆ เหมือนกัน ใครที่จำภาคก่อนไม่ค่อยได้ ก็อาจจะไม่อินกับความสัมพันธ์ของ2ตัวเอก ต้องถามตัวเองจริงๆครับว่าต้องการดูหนังแบบไหน ชอบภาคแรกของมันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชอบคุณชอบส่วนไหนความรักหรือว่าฉากต่อสู้ ตลอดคลิปจะสังเกตได้นะครับว่าผมจะเรียกนักรบอเมซอนคนนี้ด้วยชื่อตลอด เพราะว่าสำหรับผมแล้วภาคนี้เธอเป็นไดอาน่ามากกว่า Wonder Woman 7.5 เต็ม 10 ครับสำหรับหมีมูฟวี่ Wonder Woman 1984 เนี่ยเป็นหนังจาก DC ที่ผมรักมากเหมือนกัน แอบเกือบน้ำตาไหลตอนดูเลยนะครับ มันมีฉากหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมากจริงๆ ฉากบู๊เนี่ยไม่เป็นไรครับไม่คิดมาก ฉากรักมันดีมากจริงๆครับ ในฐานะติ่งของคู่นี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกพอใจมากๆ แต่เช่นเคยครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของหมีมูวี่เท่านั้นสิปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วครับ หนังจะสนุกหรือไม่ตัวคุณเองเท่านั้นเป็นผู้ตัดสิน ไปพิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณเองแล้ววันนี้สำหรับ Wonder Woman 1984 ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ และสุดท้ายครับก่อนจากกันไปจริงๆ ถ้าเลือกได้ดู IMAX เถอะครับ หนังใหญ่แบบนี้ผมคิดว่ามันคุ้มเงินเราแน่นอน